ชี้ทีเด็ดกับเซียนหมีทุบโต๊ะประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้มีข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันมาฝากกัน 3 คู่ประจำคลิปวันนี้นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่แรกครับ คู่ใหญ่เลยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเรอัลมาดริดเวลาตี 3ครับ คู่ที่ 2 เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เวลาตี 3เช่นกัน ในขณะที่คู่สุดท้ายเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้มันเตะคู่เดียวนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันครับ ไปดูที่ราคากันสักนิดหนึ่งนะฮะ ราคาเอเชียนแฮนดิแคป คู่ปารีสที่เปิดมาเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงต่อที่ครึ่งลูกนะครับ ส่วนของ คู่ที่ 2 นี่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ 1 ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็น ลูกครึ่งนะครับ คู่สุดท้ายของคลิปเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่อ 1 ลูกนะครับ เปิดมานี่ต่อ 1 ลูกเลยนะครับ 1 ลูกลบ 10นะครับ แล้วก็ขยับลงมาเป็น ครึ่งควบลูกนะครับ ไปดูข้อมูลคู่แรกกันสักนิดหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้เตะกันที่สนาม ปาร์คเดอแปรงนะครับ บ้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะครับ ผลงานที่พบกันล่าสุดนะครับ 6 นัดนะครับ เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ 1 นะครับ เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับ มาดริดทำได้ดีกว่านะครับ การแข่งขันทุกรายการนะครับ 6 นัดหลังสุดเนี่ยนะครับ เปแอสเชชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนของมาดริดนั้นชนะ 2 เสมอ 3 แล้วแพ้ 1 ครับ หลุดเสมอไปเยอะเหมือนกันนะครับ เปแอสเชเนี่ยชนะ 2 นัดติดแล้วก็ไม่แพ้ใครในช่วงเวลาปกติเวลา 90 นาทีนะครับ ไม่แพ้ใครมา 14 นัดรวดแล้วนะครับ ไม่มีตัวนักเตะหลักเจ็บเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก เนย์ม่าร์และก็เซอร์คิโอ รามอสนะครับ ซึ่งยังบาดเจ็บอยู่แนวรุกเนี่ยน่าจะเป็นอังเคิลดิมาเรีย เลโอเนลเมสซี่ และก็คิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับ ประสานงานร่วมกันมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนั้น ชนะแค่ครั้งเดียวจาก 4 เกมที่ผ่านมาครับ เกมนี้จะกลับมาใช้งานแบ็กซ้าย แฟร์กลองเมนดี้นะครับ และก็อาจจะได้คาริมเบนเซม่ากลับมาประสานงานกับ วินิซิอุสจูเนียร์ครับ มาในระบบ 4-3-3 เช่นกันนะครับ กองกลางมีโทนี่ โครส ลูก้า โมลิชนะครับ แล้วก็คาเซมิโร่นะครับ น่าจะได้ออกสตาร์ทนะครับ รายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ของทางฝั่งของ PSG นะครับ อันเดเอเลล่านะครับ เซร์คิโอ รามอสนี่เจ็บยาวนะครับ ฮวนเบอร์นาร์ดนะครับไม่ได้ลงนะครับ เนมานี่รอทดสอบความฟิตนะครับ ส่วนของทางด้านของมาดริดนะครับ เฟอร์รานเมนดี้นะครับ คาริมเบนเซม่า มาริเอโน่นะครับ รอเช็คความฟิตนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะ ลงได้หรือเปล่านะครับ ในรายการแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมาดริดมักจะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้บ่อยๆนะครับ แต่ในเวลานี้เนี่ย PSG เขายกระดับทีมของตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำไปแล้วนะครับ จากการที่พวกเขาเนี่ยมักจะเป็นขาประจำในการเข้ารอบลึกๆได้เกือบทุกปีเลยนะครับ ในปีนี้พวกเขาตั้งเป้าถึงการเป็นแชมป์ด้วยนะครับ สถานการณ์ในลีกเอิงก็ลอยตัวครับทำให้สามารถโฟกัสกับรายการนี้ได้เป็นอย่างดี ไม่แพ้ใครมา 14 นัดติดในเวลา 90 นาทีนะครับ ในขณะที่สถานการณ์ของผู้มาเยือนนั้นจะว่าเสียศูนย์อยู่ก็ได้นะครับ ชนะครั้งเดียวจาก 4 เกม แผนกเกมรุกยิงได้แค่ลูกเดียวครับ เกมนี้อาจจะต้องเข็น คาริมเบนเซม่านะครับลงออกสตาร์ทเป็นตัวหลักนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บจนทีมเนี่ยไม่เสี่ยงใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับ ขณะที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ยังคงเป็นชุดหลักหน้าเดิมนะครับลูก้าโมดริชนะครับยังอยู่นะครับ จุดที่ประมาทพวกเขาไม่ได้เป็นอันขาดคือในแง่ของประสบการณ์ของผู้เล่นตัวเก่าๆนะครับ ซึ่งผ่านเวทียุโรปมาโชกโชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบน็อกเอาท์แบบนี้นะครับ เกมนี้มีโอกาสออกเสมอสูงนะครับ แต่ถ้าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะเนี่ย มันน่าจะวัดกันที่ความเด็ดขาด ซึ่งดูแล้วนะครับ PSG น่าจะทำได้ดีกว่าครับ แน่นอนว่าเจ้าถิ่นต้องเร่งเครื่องชนะให้ได้ก่อนครับ ไม่งั้นออกไปเยือนมาดริดเนี่ยลำบากแน่ครับ ดังนั้นครับ คู่นี้บ้านใครบ้านมันครับ โมเมนตัมมาทาง PSG มากกว่าครับในเวลานี้ เซียนหมีเลือกเชียร์เจ้าบ้าน PSG แล้วกันนะครับ ไปต่อกันคู่ที่2นะครับ Sporting Lisbon นะครับ เจอกับ Manchester City คู่นี้ยังอยู่ในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับ เวลาตี 3นะครับ สนามโซเซ่อาวาลาสนะครับ บ้านของลิสบอนนั่นเองนะฮะ ผลงานที่พบกันล่าสุดนะครับ พบกันมาเพียงแค่ 2 ครั้งนะฮะ เป็นผัดกันแพ้ผัดกันชนะครั้งละ คนละครั้งนะครับ ผลงานทุกรายการครับ 6 นัดหลังสุดนะครับ ฝั่งลิสบอนครับ ชนะ 4 เสมอ 1 แล้วแพ้ 1 นะครับ ส่วนของทางฝั่งซิตี้นั้นชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครครับ เจ้าถิ่นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลูกทีมของรูเบนอโมริมนะครับโชว์ฟอร์มกันได้ดีมากเลยนะครับในนัดที่แล้วนะครับไปเสมอกับปอร์โต้ในเกมลีกมานะครับ ส่วนสภาพความพร้อมนะครับ ยังไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่า ติดโทษ โดนแบนเพิ่มเติมนะครับนอกจาก เปโดปอโรนะครับที่ยังต้องเช็คความฟิตอยู่นะครับนัดนี้จัดทัพลงเล่นในระบบ 3-4-2-1 นะครับ มีตัวลุก ด้านหน้านะครับคนเดิมนะครับปาโบซาลาเบียและก็นูโนซันโตสนะครับ เปาลินโยเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับโชว์ฟอร์มได้ดีตามมาตรฐานของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ จะเป็นตัวผู้เล่นหลักหรือสำรองก็ทดแทนและก็เล่นกันแบบรักษาคุณภาพให้ไม่ต่างกันเลยสักนิดนึงนะครับ เกมล่าสุดบุกไปถล่มนอริชซิตี้ในเกมลีก 4-0 นะครับราฮิมสเตอร์ลิงซัดแฮตทริกให้ทีมนะครับทำให้ตัวเขามีความมั่นใจแบบสุดๆไปเลยครับช่วงนี้ ส่วนสภาพของความพร้อมของทีมนั้นเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานคลายวอลเกอร์นะครับเพียงรายเดียวเท่านั้นติดโทษแบน ลงเล่นในระบบ 4-3-3 ตามสูตรครับ น่าจะเป็นริยาดมาเลสนะครับฟิลโฟเดนแล้วก็ ราฮิมสเตอร์ลิงเป็น 3 ประสานในแดนหน้านะครับ ดูตัวผู้เล่นนิดนึงนะครับ กาเบรียลเจซุสยังเจ็บอยู่นะครับแจ็คลีดเจ็บคลายวอลเกอร์เจ็บนะครับ นัดนี้เชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะ บุกไปชนะ Sporting Lisbon ได้ไม่ยากครับ มาตรฐานและก็ศักยภาพของซิตี้เหนือกว่า Sporting Lisbon มากนะครับ ฟอร์มการเล่นของทีมก็ยังคงร้อนแรงและไร้เทียมทานนะครับไม่แพ้ใคร 12 นัดติด โดยชนะมาถึง 11 นัดนะครับแล้วก็เสมออีก 1 นัดใน 12 นัดนะครับ ทั้งเกมรับและเกมรุกของทีมถือว่าทำได้ดีมากๆในขณะที่ทางด้านของเจ้าถิ่น Sporting Lisbon ไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีเช่นเดียวกันไม่แพ้มา 5 นัดติดนะครับ แต่ด้วยขุมกำลังของทีมที่อ่อนกว่าครับ นัดนี้ Sporting Lisbon เนี่ยไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของแมนซิตี้ไหวนะครับ Sporting Lisbon คาบ้านแน่นอนครับผมว่ายิงเกิน 2 ลูกนะครับนัดนี้ เซียนหมีเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
Streets are empty. The only thing I can see is my own
ต่อที่คู่สุดท้ายนะครับเราโยกไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ticking, but there's no time for
ลงเตะอีกแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
From town
เจอกับไบรตันนะครับ
from London to
ลงเตะกันในเวลาตี 35 นาทีนะครับโอลด์แทฟฟอร์ดจะรีสอร์ทแอนด์สปาหรือเปล่าต้องมาดูกันนะฮะ ผลงานที่พบกัน 6 นัดล่าสุดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะรวด 6 นัดนะครับโอ้โหตั้งแต่ปี 2021 นะครับจนไปถึงปี 2019 นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะรวดนะฮะ อันดับในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านครับอยู่ในอันดับที่ 5 ต้องรีบทำแต้มไล่บี้เวสต์แฮมอยู่นะครับ อันดับที่5แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 40 แต้มจาก 24 นัดนะครับ ส่วนของไบรตันนี่อยู่อันดับที่ 9 นะครับ 33 แต้มจาก 23 นัดครับ ผลงานล่าสุด 6 นัดหลังนะครับในทุกรายการนะครับคุณดูนี่นะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะแค่ 2 แล้วเสมอ 4 นะครับหลุดเสมอเยอะมากนะครับทั้งที่เป็นฝ่ายนำไปก่อนหลายเกมนะครับ ส่วนของไบรตันนะครับ ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 1 ฮะ โอ้โหฟอร์มไม่ต่างกันเลยครับ แมนยูเนี่ยยังเล่นเหมือนรับค่าแรงไปวันๆนะครับลูกทีมของลุงลาฟลังนิกนะครับ หลังจากเสมอคู่แข่งมา 2 นัดซ้อนนะครับด้านความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆครับ แม้ว่าล่าสุดเนี่ยรายงานแจ้งว่ากองกลางอย่างเฟร็ดเนี่ย หายโควิดแล้วนะครับ น่าจะรอทดสอบความฟิตนะครับ ส่วนในรายของอเล็กเตเลสนะครับแบ็กซ้ายน่าจะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหายเป็นโควิดเหมือนกันพร้อมแทนที่ของลุคชอนะครับ ที่เจ้าตัวเช็คล้ำหน้าพลาดมา 2 นัดซ้อนนะครับทำให้ทีมเสียประตูทั้ง 2 นัดนะครับ ขณะที่เกมรุกจะยังส่งผู้เล่นหน้าเดิมๆไม่ว่าจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดส เจดอน ซานโช แล้วก็คริสเตียโน โรนัลโดนะครับลงผนึกกำลังล่าตะข่ายเหมือนเดิมนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 เว็บไซต์นี้ขึ้นมาเป็น 4-3-3 ให้นะครับ ส่วนของไบรตันนะครับมีความมั่นใจ กลับมาสู่ทีมอีกครั้งนะครับหลังจากพวกเขาเนี่ยปลดล็อกนะครับคว้าชัยชนะมาได้เป็นหนแรกในรอบ 5 นัด ด้านความพร้อมไม่มีใครเจ็บหรือแบนเพิ่มเติมนอกจากอีน็อกเอ็มเวปูนะครับกองกลางนะครับแล้วก็เจเรมี่ซาเมียนกองหน้าของเขานะครับ จุดที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคือตรงแดนกลางนะครับที่จะส่งอีฟบิสซูมานะครับ มิดฟิลด์คนสำคัญที่เพิ่งเสร็จภารกิจพาทีมชาติเซเนกัลกลับมานะครับออกสตาร์ตตัวจริงนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นแผนกเกมรุกนะครับก็คือแดนนี่เวลเบกนะครับจะกลับไปนั่งสำรองแล้วใส่ชื่อของ เลอันโดร ทรอสซาที่เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับ ไบรตันเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ขออภัยฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ สภาพทีมเนี่ยขาดความมั่นใจ ฟอร์มการเล่นห่วยแตกมากเลยนะครับ เสมอกับทีมรองบอลมา 2 นัดซ้อนทั้งที่เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนนะครับ พอขาดความมั่นใจครับทุกอย่างก็แย่ตามไปครับ วันนี้ได้ลงเล่นในบ้านอีกนัดนะฮะเจอกับคู่แข่งที่มีสถิติคมกว่าชัดเจนด้วยการคว้าชัยชนะมา 6 นัดหลังสุดที่พบกัน วันนี้ต้องทำทุกอย่างเพื่อปลดล็อกเก็บ 3 แต้มครับ ขณะที่ไบรตันผู้มาเยือนนะครับนัดล่าสุดคว้าชัยมาได้อีกครั้งหนึ่ง สภาพทีมกลับมาสมบูรณ์แทบจะ 100% นะครับ แต่การออกไปเยือนทีมที่แพ้ทางกันอยู่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นงานยากของไบรตันอีกนัดหนึ่งนะครับ ที่สำคัญใครเป็นแฟนแมนยูจะเข้าใจหลุมนรกของทีมแมนยูนะครับ เสมอ 2 นัดแล้วนัดนี้จะชนะแล้วค่อยไปแพ้นัดหน้านะครับ เอาเป็นว่าจากสถิติเนี่ยแมนยูเหนือกว่านะครับ สำหรับนัดนี้ ยิงชนะลูกเดียวก็ชื่นใจแล้วครับสำหรับแมนยู แล้วก็คิดว่าแมนยูน่าจะปลดล็อกเก็บชัยชนะได้สำเร็จนะครับ เซียนหมีก็เลยขอเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันนะครับ สรุป 3 คู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริดนะครับ ราคาเปเชต่อครึ่งลูกนะครับ คู่นี้ขอต่อเปเชครับ ส่วนคู่ที่ 2 ครับ Sporting Lisbon กับ Manchester City นะครับ Manchester City ต่อลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ขอต่อ City ครับ คู่สุดท้ายนะครับ Manchester United กับ Brighton นะครับ ราคาเปิดแมนยูต่อครึ่งควบลูกกันนะครับ คู่นี้ต่อแมนยูเหมือนเดิมครับ เอาให้สุดครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตั้งค่าแจ้งเตือนให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะด้วย โชคดีทุกคนครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ